มีพรหมวิหารประมาณนั้นแหละ เหนือ พรหมมี20ชั้นนู่น ชั้นสุดท้ายคืออรูปพรหม พรหมไม่มีรูปเป็นกลมๆเขาเรียกว่า พรหมลูกฟัก กลมๆทำไมต้องขึ้นไปถึงโน่นน่ะ คือเขาฝึกจิตจนละเอียดอ่ะ ก็เลยเกิดไปเป็นพรหมไม่มีรูป ใช่เขาเรียกอรูปพรหม พรหมสูงสูงสุดที่มีรูปน่ะ ก็คือท้าวปากาพรหมที่พระพุทธเจ้าปราบนั่นแหละ ในพระไตรปิฎกนั่นนะ อายุยืนมากเลยฮะ มากจนลืมว่าตัวเองเนี่ย อมตะ คือไม่ตายเพราะมันเบา จิตมันเบา จิตมันละเอียดจะขึ้นพรหมได้นะ อย่างเราเนี่ย บางวันก็เป็นพรหมอยู่นะฮะ บางวันก็เป็นยักษ์อยู่ วันหนึ่งเป็นหลายภูมิ ถ้าด่าผัวก็เป็นยักษ์ละ ด่าเมีย อารมณ์ไม่ดีคือ รูปก็เกิดจิตก็เกิดนั่นนะ ถ้าอารมณ์ดีก็ อารมณ์เบาอารมณ์เบื่อก็ เป็นอารมณ์พระอรหันต์เบื่อแล้วเบื่อไม่อยากเกิด ก็เลยเป็นพระอรหันต์ชั่วคราว สักพักโกรธเอ้าเป็นยักษ์อีกละ มันก็เลยมนุษย์นี่ มันตรงกลางๆมันทรงอารมณ์ไม่ได้ ยุคนี้นะ มันเป็นยุควัตถุ เป็นยุคการแข่งขันวัตถุไง มนุษย์ถึงได้เป็นอย่างนี้เห็นไหม มันด่ากันอ้วนนะ สมัยก่อนด่าใกล้ เขียนจดหมายด่ากัน ถ้าไม่ถูกกัน เดี๋ยวนี้มันใช้เนี่ย ใช้ด่ากัน ฟับด่ากันให้คนรู้หมดเลย ถ้าเปิดดูคนจะรู้หมด แต่สมัยก่อนนะเวลาเขาไม่ชอบกันเขาเขียนจดหมายด่ากันไง มันไม่มีโทรศัพท์แถวเนี้ย มันเพิ่งมีมา แต่ ตอนเด็กๆมีไหมแถวนี้โทรศัพท์
ไม่มีค่ะมีแต่โทรเลขค่ะหลวงตา
มีโทรเลขครับ มีกับโทรศัพท์เป็นตู้นั่นแหละ ถ้ามีใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าโลกมันเปลี่ยนมันเจริญแล้วเสื่อม เดี๋ยวมันก็จะเสื่อมแล้วเนี่ย มันเสื่อมเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมนุษย์ฆ่ากันนะเนี่ยมันฆ่ากันอยู่เนี่ย มันรู้ไหมว่ามันจะตาย มันรู้นะแต่มันก็ฆ่ากันอยู่นะ จริงๆมนุษย์เนี่ยไม่ฆ่าก็ตาย ไม่เคยอยู่แล้ว นี่ก็แก่แล้วแก่แล้วก็ตายแล้ว แก่ ตายเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกท่านบอกมันตายแน่นอนอยู่แล้วฮะมันเป็นธรรมชาติแต่เวลาป่วยเนี่ย มันยิ่งกว่าตายอีกนะ มีใครอยากป่วยบ้างเนี่ย ไม่มี เวลาป่วยมันก็มา จิต ธาตุมันบีบเรา ทำให้กังวล ทำให้เจ็บ กินยาบางโรคก็ไม่หาย กินกินหายหายนะเดี๋ยวก็เจ็บอารมณ์มันก็เลยแปรปรวน มันก็เลยอายุสั้น เนี่ยมนุษย์ ต้องมาสวดมนต์นะฮะ เวลาสวดมนต์เราก็จะห่างจากพวกเนี้ยพวกอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มาอยู่นี่ได้เนี่ยฟรีไหมอยู่เนี่ย
ดีค่ะหลวงตาค่ะ
ฟรีอ๋อ
แต่ว่าที่พักอาจจะน้อยไปหน่อยนะคะ
ไม่ใช่ฟรี
กำลังสร้างค่ะ
ไม่ป้อนข้าวล่ะ
อ๋อ
ฟรีฟรี
จะป้อนอยู่ค่ะแต่กลัวญาติธรรมที่มาเขาไม่ให้ป้อน
<laughs> กินฟรีฮะแต่ต้องสวดมนต์นะ หลวงปู่ท่านบอกหลวงพ่อท่านสั่งไว้ว่าถ้ามีโอกาสให้ทำสถานธรรม มันไม่ต้องเป็นวัดหรอกเป็นสถานธรรม อย่างเงี้ย เป็นที่ดินเราเนี่ยเราก็ทำเป็นสถานธรรม ให้คนมาสวดมนต์ คนสวด ตั้งใจสวดก็จะถูกหวยละ ใช่ไหมถูกวันนี้ถูกเปล่า
ยังไม่ถูกค่ะ
วันนี้ไม่ถูก
ยังไม่ถึงเวลาถูกค่ะหลวงตาเดี๋ยวมันจะมีรอบดึก
อ้าว มันมีรอบดึกอีกเหรอ
แต่ว่าเลขที่บอกไปออกแล้วมันมีคนถูกแล้วค่ะ
โอ้มันถูกแล้ว
แต่ว่าคนที่
มันเป็นเลขอะไรล่ะ
วันนี้มีฮานอยถู
ฮานอย
ก
โอ้
แล้วก็มี
หุ้น
ลาว
ลาว โหเล่น
เป็นเลขที่หนูบอกเขาไปอะค่ะแล้วก็ซื้อถูก
โอ้ อันนั้นทัวร์อินเตอร์นะเนี่ยมันก็เรียกทัวร์อินเตอร์ ไปถึงอเมริกาโน่นนะเนี่ย
ดาวโจรค่ะวันนี้
หุ้ นอเมริกาเล่นหมดอะ คนเล่นมาเล่นจริงๆหนูไม่ได้เล่นเหรอ
หนูไม่ได้เล่น หนูบอกเขาเฉยๆแล้วเขาก็ไปซื้อ
บอกเขา โอ้ก็ดีแล้ว
วันนี้เลขที่บอกไม่น่าออกก็ออกนะคะหนูบอก400
ไม่ได้นะต่อไปเนี่ย ต้องบอกเจ้าวาดเขาก่อนนะเว้ย
บอกแต่ว่าก่อน
<laughs> ใช่
หนูบอก on air เลย500 กว่าคนได้ยินหมด
เหรอ
เพราะหนูจะบอกตอนหนูสวดมนต์เสร็จแล้วจะแบบจะออกจากไลฟ์แล้ว
แล้วเก็บ ไอ้เปอร์เซ็นต์ไหม ไม่เก็บเลยเหรอ
เก็บมาให้หลวงตาอย่างเดียว
โอ้ไม่ต้องเก็บให้เรานั่นแหละ
เพราะหนูเก็บให้หลวงตาเพราะหนูบอกว่า
เราจะต้อง
ถ้าใครถูกให้มาทำบุญกองบุญเทวดาด้วยค่ะก็จะ
โอ้
ให้
สาธุ
แล้วคือจะหลัง
ดีไหมสวดมนต์แล้วดีไหม
ทีมมีทีมแม่ชีสิตาแม่ชีตุ๊กตาแล้วก็มุกมิกมาสวดมนต์นะคะขออนุญาตเล่าประสบการณ์แทนนะคะตอนที่ทำ
อ๋อเราแทน
สถานธรรมใหม่ๆนะคะปีใหม่ หลังปีใหม่ปีแรกทีมนี้ท่านก็มาสวดมนต์ที่นี่ท่าน ถูก100,000 บาทค่ะที่สกลนครเนี่ยแหละค่ะครั้งแรก้มาประเดิมแถวบ้านหนูเขาเรียกแหกหมานที่นี่แหละค่ะ
โอ หมานเลยนะ
100,000บาทค่ะ แต่พอมาที่สกลนะคะของแม่ชีตุ๊กตาขออนุญาตนะคะเพราะว่าท่านก็เผยแพร่อยู่แล้วนะคะ มาเหยียบสกลไปไหว้พระธาตุเชิงชุม ได้มรดก500,000 บาทแล้วก็มาได้ของแม่ชีสิตาได้ที่นี่อีก 100,000 ท่านก็เลยมา
โอ้ มาบ่อย
จะ ทำประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ๆมาบ่อยๆใช่ไหม
ค่ะมาบ่อยๆก็มาบ่อยนะคะท่าน
อ๋อมาบ่อย
มาได้โชคที่นี่นะคะที่สกลนครนะคะ
อ๋อ ก็ดีสาธุ
เราก็พลอยได้ 1% ตอนนั้น
โอ้มี
ได้ 1,000ตอนนั้นยังไม่บวชเป็นสถานธรรมใหม่ๆไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่ศาลาเนี่ยค่ะ
1% ด้วย อ๋อมีศาลา
ไม่มีเลยร้อนมากก็ท่านก็ได้ที่นี่นะคะหลวงตา ก็แสดงว่ามีที่นี่ก็สามารถที่ให้โชคได้นะคะ
โอ้
พี่อ้อมก็ได้ทุกครั้งเห็นมาทีไรก็ได้ทุกครั้ง
มาครั้งแรกอะโหถูกหลายตังค์เลย
ค่ะ เรา
โอ้
ก็ได้แต่
ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่นี่เลยไงก็จบแล้ว
อ้าวคนนั้นคนนี้ถูกเราก็ได้แต่ ชื่นชมได้แต่สะออนว่าโอ้ยเพิ่นถือเลขเนาะเพิ่นได้เนาะอยากได้น้ำเพิ่นว่าไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
แต่ ไม่ได้ค่ะยังไงก็ไม่ได้ก็เลยทำใจนะคะว่า
อ๋อ
รอเปอร์เซ็นต์ดีกว่าไม่ต้องลงทุน
รอเปอร์เซ็นต์เนี่ย
สวดมนต์ให้ผู้ที่มาที่นี่ได้ในสิ่งที่ อธิษฐานนะคะ
อ๋อ
ก็รอรับเปอร์เซ็นต์นะคะ
รอ
ของ หลวงตา 30% ขอที่นี่ 1% ก็พอนะคะ100ให้บาทหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ๋อ แต่ไม่เอาหรอก เขาให้เฉยๆหรอก
ค่ะหลวงตาค่ะหนูมีคำถามนะคะหลวงตา หลวงตาอธิบายเรื่องพรหมเรื่องอรูปพรหม
ทำไม
ถ้าเราจำกัดความง่ายๆคือ พรหมอรูปพรหมหรือสวรรค์เนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ในโลกเนี่ยนะ
อยู่ในโลกไม่ใช่เป็นแบบเหมือนขนมชั้นเหรอคะว่าข้างบน
มันเป็นมิติซ้อนมิติ วิญญาณซ้อนวิญญาณ
อยู่ในจักรวาลเดียวกันแต่ซ้อนกันอยู่
ในโลกเนี่ย ในโลกเนี่ย ใช่
ค่ะ
เพราะโลกมันเป็นศูนย์กลาง การเวียนว่ายตายเกิด
ถ้าจิตเราละเอียดเราก็สามารถที่จะทะลุไปตรงพรหมตรงมิติอื่นได้อย่างนี้นะคะ
จิตมันเบามันจิตเบาคือจิตละเอียด มันก็สูงอ่ะมันเบา ถ้าจิตมันหนักห่วงลูกมั่งห่วงผัวห่วงเมียมั่งโกรธมั่งเนี่ยจิตมันหนักมันก็อยู่พื้นดินไง ความเบาก็เหมือนมุ่นอ่ะเวลาเบามันก็
อย่างที่เขาบอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ถ้าจำจิตเบาได้ก็ มันก็จะไม่มีกระทบอะไรก็ไม่สะเทือนมันก็อายุยืนอ่ะ เพราะมันไม่หนัก
ก็คือเราสวดมนต์เนี่ยก็คือการฝึกจิตให้จิต
หนีจากสิ่งเหล่านั้น
เบากว่าความพอ เหมือนกันไหมคะหลวงตาเบากว่าความพอ
มา
เหมือนกันไหมคะหลวงตา
คือมันไม่พอหรอกมนุษย์เนี่ย คนที่พอเนี่ยคือคนที่เข้าใจในเรื่องของเวียนว่ายตายเกิด เขาฝึกการ ตายแล้วเกิด เวียนว่ายตายเกิด เขาจะเข้าใจในคำว่าพอเพราะว่า เวลา คนตายไม่เอาอะไรไปเอาอะไรไปไม่ได้ แม้แต่ ตัวเราก็เอาไปไม่ได้มันไปที่จิตอ่ะคือตัวเราเนี่ยคือจิต มันไป เกิด ตามกรรมที่เราทิ้งไว้ในโลก มันกอกลับอ่ะเข้าใจไหม กอกลับที่เราทิ้งไว้อ่ะ คือเราทำกรรมอะไรไว้อ่ะจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ได้ไปไหน เราไปทิ้งไว้อเมริกาไปทิ้งไว้ใน ภาคไหนก็เถอะ แต่ตัวเองมาอยู่นี่ ถ้าเราคิด มันก็มาเพราะจิตมันเป็นตัวบันทึก จิตเราเป็นตัวบันทึก บันทึกทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง ใช่ไหมล่ะท่านก็เรียกว่ากรรม คิดดี
บุญ
ก็ดี คิดไม่ดี มันก็หนัก
คิดดี
ถ้าเราคิดบุญบ่อยๆจิตมันเบาไหม เบา
บุญก็คือความสุขความเบา
ใช่
กรรมก็คือความหนักความทุกข์
ใช่ ถูกเพราะนั้นมนุษย์เลยอยู่ตรงกลางความเบาก็คือข้างบน เทวดากับพรหม หนักก็คือข้างล่าง อบายภูมิข้างล่าง
ถ้าเราเบาพอ ถ้าเราเบาถึงระดับหนึ่งเราก็จะพอไปเองที่เราก็จะไม่ต้องการ
ใช่ ถ้าเราเบาจริงๆเราก็จะกำหนดทิศทางว่าเอ๊ะตายแล้วเกิดเลยหรือไม่เกิด
ถึง
คือจิตมันมีกำลัง
ระดับนั้น เราก็ไม่ต้องการ ทรัพย์ไม่ต้องการถูกหวยแล้วแบบนี้นะคะมันต้อง
ไม่แล้วฮะ
ถึงในระดับที่เกินไปแล้วนะคะ
มันใช้อะไรไม่ได้แล้ว แต่ลองป่วยดูนี่อยากได้อะไรไหม
อยากหายแล้วก็อยาก
ไม่มีใครอยากนะ อยากหาอย่างเดียวเลยฮะ
ตายสองอย่างเลยค่ะถ้าป่วยหนัก
ไม่เอาอะไร นั่นนะมนุษย์เนี่ย เขาเรียกว่าภูมิมนุษย์ มันมีหลากหลาย เพราะนั้น เราจะต้องฝึก ให้เวียนว่ายตายเกิดดีๆหน่อย เกิดข้างหน้าก็จะได้สวยหน่อยอะไรเนี่ยรูปหล่อหน่อย ทุกอย่างมันสำเร็จที่ใจ ใจเนี่ย
อย่างที่หลวงตาอธิบายนะคะว่า ภูมิเนี่ยซ้อนกันอยู่มันไม่ได้เป็นระดับเหมือนขนมชั้นแต่อยู่ในโลกใบนี้ค่ะแต่ซ้อนกันอยู่
ใช่ อยู่ในโลกใบนี้ ใช่
แล้วบางสถานที่ที่สามารถที่จะสัมผัสได้กับภูมิอื่นมันเกี่ยวกับสถานที่ไหมคะว่า ตรงเนี้ยบางคนก็แวบเห็นผีอะไรแบบนี้นะคะมันเกี่ยวกันไหมคะว่าตรงนั้นมันเป็นประตูหรือเป็นมิติที่
มันก็มีเกี่ยว มันก็คล้ายๆเมืองลับแลมันไม่มีประตูเข้าไป เมืองเขาอ่ะ มันเหลื่อมกันมันเป็นมีประตูเข้าไป ถ้าเราฝึกเข้าประตูเขาได้ก็เข้าเมืองเขาได้อ่ะ
แต่เราก็จะเอาทรัพย์เขาออกมาไม่ได้
พวก ถ้าเขาให้ก็ได้นะ ที่คนโบราณเขาเล่าให้ฟังกันนั่นแหละพอออกมาก็ให้ อะไรให้ขิงมา ถุงใหญ่เลย มันหนักก็เลยทิ้งไปที่ละอันอันอันเหลืออันเดียว กลับออกมาก็เลยได้ทองอยู่ก้อนเดียวนะประมาณนั้น โบราณที่เขาเล่าอ่ะ ก็จริงนะ มันไม่มีประโยชน์สำหรับเขาหรอก โลกวิญญาณน่ะมันมีประโยชน์สำหรับมนุษย์เนี่ยทรัพย์เนี่ย ไม่มีฮะ
แล้วอีกโลกหนึ่งนะคะหลวงตาอย่าง
โลกไหน
โลก ที่เป็นเมืองลับแลที่หลวงตาว่านะคะหรือเทวดา
มันเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งเทวดา
คือ อย่างนาคครุฑแบบนี้นะคะ
นาคอยู่เป็นเทวดานะฮะ
ก็คือซ้อนกัน แล้วท่านก็มีทรัพย์ เราถ้าเราอยู่ในจุดที่เราคิดเอาเองว่า
มี
ตรงที่สัมผัสในโลกวิญญาณตรงนี้ได้ เราก็สามารถที่จะสื่อสารกับท่านได้
ถูก
แล้วท่านก็จะบันดาลในสิ่งที่เราต้องการ
มันเป็นนามธรรม มันเป็นนาม ต้องมาแปลเป็นรูป แปลเป็นทรัพย์ เข้าใจไหม
ขออนุญาตนะคะหลวงตาไม่เข้าใจค่ะ
อาจจะเข้าใจยาก เข้าใจยากนะฮะไม่ใช่เข้าใจง่ายๆมันต้องสวดมนต์ก่อนนู่นนะถึงจะเข้าใจพวกนี้ มันไม่ใช่เข้าใจง่ายๆเรื่องเวียนว่ายตายเกิดนะฮะ ถ้างั้นถ้าคนที่เข้าใจเนี่ย มันจะไม่ขี้เกียจ ในการสวดมนต์หรอกครับ เพราะเวลาเราสวดมนต์เนี่ยเราจะห่างจาก ความรู้สึกไม่ดีอ่ะ ไม่ใช่เราไปตัดมันนะตัดมันไม่ได้ที่บันทึกไว้เนี่ยแต่เราห่างมัน ให้มันลืมแค่นั้นเอง
เติมน้ำไปเยอะๆเกลือก็เค็มน้อยลง
ใช่ ถูก
ค่ะ อย่างถ้ำเมืองนะนะคะก็คือใครไปถ้ามีความมุ่งมั่นที่จะสวดมนต์เขาก็จะได้ในสิ่งที่ต้องการเพราะว่าคืออยู่ในภูมิ
เมืองนะ
ที่ซ้อนกันอยู่หลายภูมิ
มันเป็นจุดรวมของโพธิสัตว์ บวมบารมีท่านมีหลายองค์ ไม่ใช่องค์เดียว มันซ้อนๆกันอยู่ โพธิสัตว์แต่ละองค์เนี่ย ท่านก็เป็นสายใยเดียวกันนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันรุ่นพี่รุ่นน้องกันแหละ มันเป็นผู้ที่ต้องยังเกิดอย่างหลวงปู่ท่านเป็นโพธิสัตว์นะ ใช่ไหมแต่แถบนี้โพธิสัตว์ไม่ค่อยมี มีแต่ผู้ที่จะไม่เกิด
สายไม่เกิด
ถ้าฝึกไม่เกิด ท่านจะสอนเรื่องไม่เกิด แต่ที่หลวงตาไป ฝึกกับท่านครั้งแรกนะ ท่านก็ยังถามว่าเองจะเกิดหรือไม่เกิด ถ้าเองจะไม่เกิดเองก็ต้องไปบ้านเองนู่นแหละ ไปหาหลวงปู่มั่นนู่นแหละ ถ้าเองจะเกิดเองก็มาฝึกกับข้าเนี่ย วิธีการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยทำยังไง ประมาณนั้นหลวงตาก็เลยตัดสินใจอยู่กับหลวงปู่
เพราะว่าหลวงตาจะเกิดอยู่นะคะ
ก็เกิดอยู่ก็ผูกพันกับท่านไง ก็เลยต้องเกิด
อย่างที่เมื่อวานเนี่ยหนูถามหลวงตานะคะว่า หลวงตาเจอหลวงปู่แล้วทำไมหลวงตา
จึงบวช
ไม่ไปหาองค์อื่นเลย
โอ้โห
อยู่กับหลวงปู่องค์เดียวเลยตั้งแต่อายุ29จน28 อ๋อ 29 28 82
โอ้หลวงปู่นี่ หลวงปู่ไม่ใช่ธรรมดานะ เวลาท่านพูดเห็นภาพเลยนะ
ก็ หนูหลวงตา
สมมติว่าหลวงตา หลวงปู่ช่วยญาติผมหน่อย ญาติผมมันตายเมื่อวานเนี่ย พอพูดปั๊บท่านก็บอกเลยญาติเองหน้าตาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วมันก็ทำบุญหรือทำบาปอย่างนี้ มันเป็นภาพเลยอะ
หลวงปู่แสดงให้หลวงตาให้เจริญศรัทธาก่อน
ถูก ท่านก็หลอกเราให้บวชนั่นแหละ มันก็จะเจริญศรัทธาก่อน ทำให้ความเชื่อก่อนใช่ไหมล่ะ ท่านก็พาไปนรกมั่งสวรรค์นรกมันท่านไม่พาไป ท่านให้ดูเฉยๆ แต่สวรรค์เนี่ยท่านก็พาไป ท่านพาไปถึงนู่นน่ะเมืองแก้วนู่นน่ะ เมืองที่ไม่เกิดนะ มันมีนะเมืองไม่เกิดอะ เขาเรียกว่าเมืองแก้ว ทุกอย่างเป็นแก้วหมดพระพุทธเจ้าพระอรหันต์อยู่นั่นหมดเลย มีใครเชื่อไหมเนี่ย
หลวงตาพาพวกเราไปดูบ้าง
โอ้ถ้าหลวงตามีบารมีเท่าท่านนะ พาไปหมดเนี่ยได้หมดอะ มันมียายคนหนึ่งอะหลวงตานั่งอยู่วันนั้นอะ แกอยากไปเจอพระศรีอะ เนี่ยแท้จริงไงไม่รู้นะต้องไปถามหลวงปู่เอง บอกหลวงปู่พาหนูขึ้นไปดูพระศรีหน่อย เอาเองรับตา ท่านก็พาไป ขึ้นไป ชั้นดุสิต ไปครับ แกบอกวิมานโอ้ย สุดลูกหูลูกตาวิมานใหญ่จริงๆเลย เสร็จแล้วนะ ก็มันก็มีที่นั่งอยู่ใช่ไหมเองนั่งรออยู่เนี่ย ท่านก็เดินเข้าไปข้างใน ออกแล้วก็ออกมาทางนี้ พระศรีก็ออกมา แกไม่ได้เล่าอะไรก็คุยอะไรกับพระศรีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย เสร็จแล้วขากลับ พระศรีก็เดินเข้าข้างในออกมา ข้างนี้เป็นหลวงปู่ ก็เลยกลับมา แกยังไม่รู้เลยว่าหลวงปู่เป็นอะไร ขนาดพาไปขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นหลวงตาไม่บวชเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้
ถ้าเราจะนำศาสตร์หลวงปู่มาเผยแพร่เหมือนที่
มันต้องสวดมนต์นะ
ค่ะ เหมือนที่หลวงตา เป็นตัวอย่างให้เรานะคะ
มันต้องสวด
เราก็ต้องทำให้สวดมนต์แล้วก็สามารถที่มีอะไรที่ให้คนที่ตามเราเจริญศรัทธาเราได้เหมือนที่หลวงตาเจริญศรัทธาหลวง
มันต้องเชื่อท่านว่าคือท่านมีบารมีไง ฉันบอกหลวงตาว่าท่านเนี่ยมี ครบทุกอย่าง โลกก็ได้เองอยากรวยก็นึกถึงข้าก็ได้ เองอยากนำ วิธีการสร้างบารมีเนี่ยก็นึกถึงท่านได้ เหลืออย่างเดียวที่ท่านยังไม่มีคือ ยังไม่ได้เป็นพระเจ้านะเพราะนั้นขึ้น ที่ท่านทิ้งไว้ในโลกนะมีหมดเลย แค่เองสวดมนต์เนี่ย ถ้าเองไม่หยุดสวดนะ อายุเองมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเองรวยแน่นอนนะ ถ้าอยากรวยนะ
วิธีการที่จะหลอกคนสวดมนต์ ได้ดีที่สุดคืออะไรคะหลวงตา
ยาก ในยุคนี้มันวัตถุมันเจริญ
ให้รวยใช่ไหมคะให้ถูกหวย
โอ้โหมันต้องอธิษฐานอย่างเดียวนะ ให้ชีวิตดีขึ้นค้าขายดีขึ้น ตำแหน่งดีขึ้น มีโชคอะไรประมาณเนี้ยมนุษย์อ่ะ ใช่ไหม มนุษย์ที่มาตั้งใจจริงๆมาฝึกเพื่อจะต้องเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนา มีน้อยฮะ ไม่ใช่มีเยอะ แล้วเองบวชทำไมล่ะเอา
บวชเพื่อพ้นทุกข์ค่ะ
บวชเพื่อพ้นทุกข์เหรอ
ค่ะ
อย่างนี้ไม่ต้องมานั่งเดินไปเดินมานั่งข้างในนะไม่ต้องไปไหน
ทุกข์
มันก็จะพ้นทุกข์แล้ว เองก็จดจ่ออยู่ใน กรรมฐานห้ามไปไหนไง
หนูยังครึ่งๆกลางๆอยู่ค่ะ ยังอยาก
มันเบื่อเบื่ออยากอยากอยู่ว่านครับ
ค่ะ
คนที่จะอยากพ้นทุกข์มันก็ต้องหนีจากสังคม ไปอยู่ในป่าอยู่วัดป่าโน่น จ่ออยู่นั่นน่ะ ห้ามไปไหน
ไปอยู่วัด
คิดทางโลกไม่ได้ต้องกลับมา คิดไปเดี๋ยวมันยาว อย่างหลวงพี่ละถ้าคิดทางโลกมันก็จะคิดละเฮ้ย
จะสึก
สึกดีไหม เดี๋ยวไม่สึกดีกว่า เอาไว้ตรวจตอนแก่ดีไหมเนี่ยคิดไปคิดมาเดี๋ยวก็โลกเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวโลกนั่นน่ะ พอโลกไปนานๆเข้าเนี่ยขาก็ไปแล้ว ซื้อกางเกงแล้วล่ะ <laughs> จริงไหมล่ะ มันอยู่ที่เราตัวเรานี่แหละ เรากำหนดเองได้ไง
ก็คือการที่จะเผยแพร่ให้คนมาสวดมนต์ถ้าจะไปบอกเขาว่าสวดเพื่อให้ปรินิพพานก็คงไม่มีใครมาสวดด้วยนะคะ
โอ้มันยาก สวดเพื่อไม่เกิดใช่ไหม
ค่ะ แต่ถ้าบอกว่าสวดเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นมีความเป็นอยู่ดีขึ้น
ท่านก็บอกเหมือนกันเนี่ย
เขาก็จะมาค่ะ
ท่านบอกว่าสวดแล้วดีก็ต้องสวดถ้าสวดไม่ดีจะไปสวดทำไมล่ะท่านบอกเนี่ยจะจ่ายกระจายออกไปเนี่ย ทำไมคนสวดเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นน่ะเพราะสวดแล้วดีไง สวดแล้วไม่ได้ประโยชน์เขาจะไปสวดทำไมล่ะ จริงไหมล่ะ
ทุก ค่ะหลายๆคน
ปัญหาอย่างเดียวจะหลอกให้มันเข้ามาสวดได้ยังไงเนี่ย
ก็สวดแล้วถูกหวยค่ะ
ไม่ใช่
ให้ชัดชัดชัดไปเลยค่ะ
เขาก็ไม่ใช่ เขาไม่ใช่หัวอย่างเดียวเรื่องธุรกิจเรื่องงานแต่เขาอธิษฐานช่วยกันไง เข้าใจไหม เรื่องการเจ็บป่วยอะไรพวกเนี้ย
เรื่องเจ็บป่วยด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องเจ็บป่วยเนี่ย จะทำให้คนจะมุ่งมั่นเพราะว่า ถ้าไม่หายก็ตายบางหลายคนเขาก็ไม่อยากตายนะคะเขาก็ต้องสวด
โอ้ อยากก็ตายไม่อยากก็ตายนะ
ก็ไม่อยาก
จะตายให้มันดีๆหน่อยนะ ตายก็อย่าถ้าสวดมนต์จริงๆเนี่ย มันจะอายุยืนโรคน้อย อายุจะยืนโรคน้อย ถึงเป็นโรคก็หายไวไม่เหมือนคนปกติ เพราะมันมีสายใยทุกครั้งที่เราสวดมนต์นะ สายใยกับพุทธมนต์ไง มันก็เรียนหนังสือ เรามีตั้งใจเรียนมันก็เป็นสายใยเวลาเรามาเป็นประโยชน์เนี่ยมันก็ออกมาเป็นฉากเป็นฉากใช่ไหมล่ะ ออกมาแล้วก็พัฒนาสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยกระจาย
ถ้ากระจายเยอะเราก็จะได้สายใยของคนอื่นมาด้วยเป็นใยแมงมุม
ถูก เราก็มีเพื่อนเยอะไง
เพื่อนที่จะมา
จริงๆหลวงพ่อท่านสอนหลวงตาเรื่องวิญญาณมากกว่ามนุษย์นะ เพราะมนุษย์ในยุคนี้มัน ค่อนข้างจะ หลอกยาก หลอกมาสวดมนต์ยากเพราะว่ามันติดวัตถุ ท่านบอกเวลาไปไหนให้นึกถึงท่านแล้วครับ แล้วก็แผ่ พอเรานึกถึงท่านเนี่ยบารมีท่านน่ะก็มาที่เรา แล้วเราก็แผ่ไป
อย่างโลก
ไม่ใช่เอาบารมีเรา <laughs> ไม่ใช่นะ
เอาน้อมบารมีหลวงปู่
ถูก
ค่ะ